ไม่
อุ้ย
ไม่กลัว
เป็นคนจริงๆเป็นคนหน้านิ่งแต่พอยิ้มมาน่ารัก
ไม่กลัวแต่วันนั้นอะดอกบัว ดอกบัวพวงมาลัยพร้อม
อ๋ออยากรู้ว่า เวลามีแป๊บนึงนะ
นอนคิดก่อนก็ได้
ได้ได้แป๊บนึง
อืม
เอ้ยอย่าพูดอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวไม่มา
ร้อนว่ะ
หลับ
อ๋อถามว่าเวลามีแฟนน่ะเรียกแฟนว่าอะไรกัน
อุ้ย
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 เปล่า
อุ้ย
มันเป็นมุก ดักไว้ก่อน เรียกแฟนว่าชาล็อต
เอ้ย เอาแล้ว
จะอ้วก
คนอื่นใครพูดก็ได้เรียกแฟนว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวเวลามีแฟนเรียกแฟนว่าอะไร
เอาแล้ว
เรียกว่าอะไรอ่ะ
ทำไมต้องคำถามนี้อ่ะ
เธอที่รักที่รักเรียกว่าที่รัก
จ้ะ
อ๋อ จะเล่น
ไม่ใช่วันนี้เหมือนมีคนเลือก
จะเล่นจะเล่นอันนี้
เล่นมุกแฟนจ๋าเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแกอุ้ยอุ้ย
ไม่หานนะ
อุ้ย
ไม่หานนะ
เอาแล้ว ระวังโดนทุบนะ
พี่เบิร์ดปะแฟน
อ่า
อ่า
พี่เบิร์ดหรือพี่ไหนนะ
โดนทุบนะ โดนทุบนะ
อะไรเดี๋ยวล็อก
โดนทุบ
ล็อกไปล็อกล็อกไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ